สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับ วันนี้ผมจะมาช่วยเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ Digimon Master Online ในเกม Steam นะครับที่ไม่สามารถเข้าได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการ Error เกิดขึ้นนะครับทางตัวเกมเนี่ยบล็อกโซนประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือโซนยุโรปหรือโซนต่างๆเนี่ยก็โดนกันหมดเลย ทีนี้วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการใช้ VPN นะครับ ที่จะสามารถ เชื่อมสัญญาณเข้าไปเล่นได้แบบปกติ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับโดยวันนี้ก็จะมี VPN ที่ ยอดนิยมแล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าจะใช้ยังไงกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับก็คือโดนบล็อกโซนเลยนะครับเดี๋ยว เราจะเข้าไปใช้ VPN กันนะครับ นี่นะครับพิมพ์ใน Google ไปได้เลยว่า BULL VPN หรือ Bullvpn ก็จะปรากฏตัวเว็บหลัก ขึ้นมานะครับ เขาได้บอกว่า Bullvpn เนี่ยเป็นอิสระบนโลกอินเทอร์เน็ตที่จะปกปิด IP ความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง เข้าสู่เว็บไซต์ได้แล้วก็มีหลายเซิร์ฟเวอร์ โดยตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้มากกว่า 800,000 คนทั่วโลกอ่ะ ทีนี้เราก็มาเลื่อนดูว่าอ่ะความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับสามารถเข้ามาอ่านได้เลย ทีนี้มันก็จะมีโปรโมชั่นที่เขาแนะนำไว้เลยว่า 1 เดือน 179 บาทนะครับสามารถใช้งานได้ 2 เครื่องพร้อมกันนั่นหมายความว่าเราสามารถหารกับเพื่อนได้ หรือใครจะไว้วางใจก็คือ 1 ปี อันนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นของเขา โดยที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็น 1 เดือน 179 บาท เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยของ Steam เนี่ยเราต้องรอการแก้ไขของทางทีมงานก่อนนะครับเขาได้บอกมาว่าเขากำลังจะแก้ไขอยู่ ซึ่งเราไม่รู้ระยะเวลาเราก็สามารถใช้แพ็คนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ผม ก็กดสมัครบริการไปเลย มันจะให้เราสมัครสมาชิกนะครับเขาบอกว่าถ้าสมัครสมาชิกเนี่ยได้รับวันทดลองฟรีด้วย แต่วันทดลองฟรีก็คือเหมือนเพิ่มไป 1 วัน 1 เดือนก็เพิ่มไปอีก 1 วันแล้วกัน ทีนี้ก็คือใส่อีเมล user password สมัครให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ อีเมล user password มาสมมุติว่า ได้ user password ที่เราต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าระบบก่อนนะครับอ่ะสมมติผมเข้าระบบไป ตรงนี้อ่ะทีนี้เราก็ ซื้อเลยทุกคนไปชำระค่าบริการนะครับ เราก็เลือกโปรโมชั่นเนี่ยผมจะเลือก 179 บาท ซึ่งเขาจะกำหนดมาให้ว่า 179 บาท 1 เดือนเนี่ยใช้ได้ 2 คนนะ ถ้า 4 คนเนี่ยมันจะแพงขึ้น นะครับ จริงๆ ขั้นต่ำมันเนี่ยมันจะ 6 คนมันจะ 500 กว่าบาท ซึ่งไม่คุ้มผมว่า 2 คนเนี่ยกำลังดีหาร 2 แล้วมันเหลือคนละประมาณ 90 บาท นะครับ ทีนี้เราก็ไปดำเนินการต่อได้เลยนะครับ อ่ะกำหนดวันใช้งานเปิดทันทีเลยนะครับดำเนินการต่อที่นี้ก็อยู่ขั้นตอนการชำระเงิน เพื่อนๆจะชำระแบบไหนไม่ว่าจะเป็น QR code สแกนได้เลย True Wallet อะไรก็แล้วแต่อ่ะสมมติว่าผมเป็น QR code นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นเป็น QR code ให้เราสแกน ชำระ ค่าบริการได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองชำระค่าบริการแล้วก็ลองสมัครให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ หลังจากเราชำระค่าบริการสำเร็จแล้วนะครับผม เราก็ จะมีประวัติแล้วว่าเราจะใช้งานพรีเมียมนะครับเริ่มเลยตอนนี้ระยะเวลาเริ่มแล้วนะครับ32 วัน ทีนี้เรายังไม่มีตัว Client นะครับเราต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะครับทุกคน ทีนี้ทุกคนก็ดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับโหลด Bullvpn มาได้เลยนะครับสมมติว่าผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค Login User Password ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า โปรไฟล์ของเราเนี่ยมีการใช้งานแบบพรีเมียมระยะเวลา 32 วันเรียบร้อย ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อก่อนจะเข้าเกมนะครับว่าเราจะเล่น Digimon ใน Steam ให้ได้ ทีนี้ผมก็แนะนำสัญญาณเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ ผมใช้บ่อยๆก็คือ USA ซึ่ง USA เนี่ยมันมีหลายสัญญาณนะครับเราเข้าไปที่ USA แล้วนะครับอ่ะทำการรอเชื่อมต่อแป๊บหนึ่ง ทีนี้ USA ที่เราใช้มันจะมี USA 1 2 3 ผมแนะนำ3เนี่ย จะใช้ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราลองเข้ากันเลยว่าจะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ ใช้งานอยู่มัน connect สังเกตว่าถ้ามัน connect อยู่คือใช้งานนะครับลักษณะของการใช้งานก็คือ ก่อนเราจะเล่นเนี่ยเราก็ connect ค้างไว้แบบนี้ ถ้าเลิกเล่นก็ หยุด connect ได้นะครับเอาออกได้นะครับเพราะว่าเราจะ connect เฉพาะตอนเล่นเกมเท่านั้นนะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังแนะนำแค่ว่า ใช้สำหรับ เล่นเกมเฉยๆก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ายังไม่มั่นใจเรื่องข้อมูลของการซื้อไอเทมซื้อของหลังจากเรามุด VPN แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมแนะนำแค่ตอนเล่นเกมเฉยๆก่อนนะครับ ส่วนการซื้อของเนี่ยผมแนะนำก็ซื้อทาง Jet Shop ก็ได้ ซื้อไอเทมด้านนอกก่อน รอให้เกมมันเสถียรกว่านี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เริ่มเกม ลุ้นนะเนี่ย ตึกตึก นี่ก็ลุ้นเหมือนกัน เข้าหน้าเกมแล้วปึ๊บ เข้าได้แล้วครับผมนี่เลยครับสำหรับการเชื่อมสัญญาณนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเดือนละ180 บาทหรือจะหารกัน2คนก็เดือนละ90 บาทแต่มันทำให้เราสามารถได้เล่นเกมต่อไปผมว่าลองทดลอง1เดือนก่อนก็ได้ทีเนี้ยที่ผมแนะนำ Bullvpn เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ ผมใช้กันบ่อยแล้วก็เพื่อนๆใช้กันบ่อยแล้วมันไม่มีปัญหาส่วน VPN อื่นๆมีระดับพรีเมียมกว่านี้ซึ่ง อันนี้อยู่ที่ค่าใช้จ่ายแต่ละคนแล้วว่าจะ ยังไงนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ VPN บาง VPN ที่มันไม่ปลอดภัยหรือมัน ยิ่ง VPN ฟรีผมไม่ชัวร์เลยนะครับบางทีมันไม่คุ้มค่าสำหรับการไปเสี่ยงที่จะเอา Steam เราทั้ง Steam ไปเสี่ยงกับ VPN ที่มันไม่ปลอดภัยแล้วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแนะนำก็คือหา VPN ปลอดภัยดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเนี่ยแต่ว่ามันปลอดภัยอุ่นใจเราดีกว่านะครับอ่ะ นี่ก็คือเทคนิคแนะนำนะครับสำหรับ การเล่น Steam ในช่วงนี้นะส่วน Game King ผมก็ต้องใช้ VPN เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาละทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเอาไว้ใครที่ จะเล่นจะลองวิธีนี้ก็ไปหาเพื่อนมาหรือจะเล่นได้เลยนะครับแล้วเราไปเจอกันในเกมนะครับ